สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ววายุเอี่ยมรำ Content Editor THE STATES TIMES วันนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งมีการเปิดตัวพรรครวมไทยสร้างชาติ ในวันนี้จะมีบรรยากาศเป็นยังไง น่าสนใจยังไง ไปติดตามกันครับ
บรรยากาศในวันนี้เต็มไปด้วยประชาชนมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกา ซึ่งผู้คนที่นี่ก็มาจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยครับ ประชาชนบางส่วนในงานได้บอกกับทีมข่าว THE STATES TIMES นะครับว่าที่มาในงานวันนี้เป็นเพราะอยากจะมาให้กำลังใจท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือบิ๊กตู่ในการต่อสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าครับ
มาจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
ชลบุรีครับ
ชลบุรี มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เพิ่งมาถึงครับถึงตอนบ่ายบ่ายโมงครับบ่ายโมง
เพิ่งมาถึง ออกมาประมาณกี่โมงอะครับ
บ่ายโมงครับ
ออกมาบ่ายโมง ตอนเอ่อวันนี้มามาอะไรบ้างให้กำลังใจท่านท่านนายกเหรอครับ วันนี้
ก็ ก็ไม่มีอะไรให้สู้ๆอ่ะ
อืม ก็คืออย่าบอกให้ท่านนายกสู้ๆใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
รวมถึงทีมข่าวยังไปเจอว่าที่ผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีไฟแรง แล้วก็ยังมีนโยบายที่อยากจะขับเคลื่อนสังคมของไทยให้ก้าวหน้าไปยิ่งขึ้นกว่านี้ด้วยครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยครับเป็นพรรคน้องใหม่ที่เพิ่งตั้งขึ้นมา แต่ จริงๆแล้วคนที่เป็นคนบริหารในพรรคเนี่ยมีประสบการณ์ทางการเมืองมากมายนะครับแล้วก็เป็นพรรคที่ทำเพื่อประชาชนนะครับผมก็เลยคิดว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเป็นพรรคที่จะเข้ามาช่วยเหลือประชาชนอย่างจริงใจนะครับก็เลยตัดสินใจที่อยากจะมารวมรวมพลังแล้วก็มาอยู่กับรวมไทยสร้างชาตินะครับเพื่อที่จะมาช่วยเหลือประชาชนอย่างจริงจังเหมือนกันครับ เรามีความสามารถอะไรเนี่ยเราก็อยากจะใช้ออกมาเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับเพราะว่าคนทุกคนเนี่ยที่เป็นคนไทยหรือเขาจะมีสิทธิมนุษยชนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยขาดโอกาสบางคนขาดเอ่อเรื่องต่างๆที่แบบว่าโดน ในเรื่องของกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ย บางคนไม่สามารถที่จะมาช่วยเหลือตัวเองได้เราเป็นนักการเมืองเนี่ยเราก็อยากจะมาช่วยเหลือตรงนี้เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิเท่ากันนะครับแล้วก็อยากจะมอบประโยชน์ต่างๆให้กับประชาชนทุกคนนะฮะพื้นที่ของผมเนี่ยครับเป็นพื้นที่บางกอกใหญ่ภาษีเจริญเนาะเป็นพื้นแหล่งท่องเที่ยวเป็นฝั่งธนที่ที่มีประวัติศาสตร์ต่างๆมากมายนะครับแล้วก็มีแลนด์มาร์คอยู่ที่หนึ่งก็คือวัดอรุณนะครับซึ่งใน บางกอกใหญ่เนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยก็คือจะใช้จะใช้รถไฟฟ้ากันแต่นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยใช้แล้วก็จะไม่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 ทราบว่ามีรถไฟฟ้าถึงสามสถานีเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าในเขตกรุงเทพเนี่ย facility ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเราก็เลยอยากจะทำให้เขตพื้นที่ของเราเนี่ยครับ มีการเชื่อมโยงในเรื่องของการคมนาคมหรือเรื่องของการขนส่งหรือเรื่องของการท่องเที่ยวหรืออะไรประมาณนี้ครับด้วยเราใช้รถรางเรือนะครับเพราะว่าเขตบางกอกใหญ่ภาษีเจริญเนี่ยจะมีคลองล้อมรอบนะครับแล้วก็เขตภาษีเจริญก็จะมีวัดปากน้ำด้วยซึ่งสวยมากผมก็เลยอยากจะผลักดันนโยบายต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวดึงนักท่องเที่ยวมาให้เกิดการใช้จ่ายในเขตพื้นที่พอเกิดการใช้จ่ายปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้พื้นที่เราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น
ด้านนายดนัยณัฏฐ์ โชคอำนวย ว่าที่ผู้สมัคร สสระนอง เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ไฟแรงอีกคน ที่ตั้งเป้าหมายอยากช่วยเหลือแก้ไขปัญหาพื้นที่ทำกินชาวบ้านจังหวัดระนอง ซึ่งหากแก้ไขได้จะช่วยให้ชาวระนองอยู่ดีกินดีเพิ่มขึ้น
จากที่ผมเดินมาสองปีเนี่ยเราเรารับรู้เลยว่าปัญหาของจังหวัดระนองเนี่ยที่ต้องมีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยก็คือเรื่องปัญหาของที่ดินทำกินนะครับปัญหาของสิทธิทำกินเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ผมไปลงพื้นที่หนึ่งเนี่ย เป็น วิสาหกิจชุมชนเกี่ยวกับกาแฟนะครับเขาต้องการที่จะสร้างโรงเรือนตามมาตรฐานของอย.เพื่อจะขออย.ไปควบคุมผลิตภัณฑ์ของเขานะครับว่าได้มาตรฐานเขาต้องมีการสร้างโรงเรือนนะครับแต่โรงเรือนนั้นไม่สามารถสร้างบนที่ดินของตัวเองได้เพราะว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับเพราะก็ถือว่าผิดกฎหมายก็ต้องต้องมีการ ผ่อนผันไปเรื่อยๆโดยที่สินค้าตัวนี้เนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะได้เครื่องหมายอย.ได้นะณเวลานี้แต่ว่าตอนนี้ก็มีการผลักดันเพื่อจะให้เกิดการใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำกินได้
นี่เป็นภาพบรรยากาศและแนวทางการวางนโยบายของว่าที่สสพรรครวมไทยสร้างชาติ อนาคตจะมีความเคลื่อนไหวการเมืองอย่างไร ทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ The States Times วายุเอี่ยมรำ Content Editor The States Times รายงาน